สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ
อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะนะคะ ก็กำลังจะบอกว่านะคะในช่วงของชั่วโมงนี้ก็คือเป็นช่วงของเลขมงคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ ว่าเบอร์ของเราเนี่ยใช้ดีหรือไม่ดี แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเราแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่าสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาและยังไม่รู้จักเราเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
และที่ชมรมโหราโพธิญาณเพชรเกษม 77 ค่ะ และเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ย่านสมุทรปราการและนนทบุรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวให้เป็นปกติก่อนให้พ้นจากโควิดนะคะ
โควิด
แล้วเราก็ได้ไปเจอกันตามจุดต่างๆแล้วก็ติดต่ออาจารย์ทิพย์มาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะนะ
ที่ค่ะ และอาจารย์ต่ายค่ะ
ค่ะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎาซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้าสอนอยู่ประจำวันศุกร์รอบบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะสอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสค่ะนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ซอย2นะคะสอนอยู่ประจำวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณอยู่เพชรเกษม77นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่สอนอยู่ประจำวันพฤหัสตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงไปละแต่สอนวิชาอักษรรูนเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสอนวิชานั้นสอนวิชานี้ไปเรื่อยๆนะคะประมาณนี้ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดรับนะเพราะว่ารุ่นเก่ายังคาชั้นเรียนอยู่เลยเพราะว่าเนื่องจากติดโควิด
ค่ะ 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 อยู่ใน ยังไม่จบอีกนิดนึง
นิดนึงเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะประมาณนี้นะก็เราก็มาคุยกันเนาะนะคะหลายๆคนคงคิดถึงถามหา
ค่ะ
นะคะก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งคิดว่าจะไม่ได้กลับมาแล้ว <laughs> เพราะว่าเราโดนบล็อกไปนะคะโดนทาง
ค่ะ
YouTube บล็อกไปทำให้เราขาดการติดต่อไปนานพอสมควรนะคะหลายท่านบอกว่าคิดถึงจังเลยเมื่อไหร่จะมาออกอากาศอะไรเงี้ยบอกว่าเราก็นับวันอยู่เนาะนะคะก็มาได้ออกแล้วนะคะก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันตอนนี้อาจารย์เขาเรียกอะไรนะปิดการคอมเมนต์ชั่วคราวก่อนนะคะกันปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ค่ะ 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 จะติดตาม
กดระฆังและที่มี2 ขีดนะคะเพื่อที่
คือ 2 ขีดค่ะ
คุณจะได้เจอพวกเราได้อย่างตลอดเวลา และที่สำคัญ
ค่ะ
ตอนนี้เราเพิ่มช่องทางออกไปเป็น 3 ช่องทางเผื่อวันข้างหน้าถ้าเกิดสมมติว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา
ค่ะ
จะได้เจอพวกเราอย่างต่อเนื่อง
มี ช่องอื่นรองรับอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็คือช่องแรกก็คือบ้านดาวนำโชคซึ่งเป็นวิชาที่อาจารย์สอนมานานหลายปีแล้วนะคะ
นำโชคค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือชมรมโหราโพธิญาณ
โหราโพธิญาณค่ะ
และอีกช่องหนึ่งค่ะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เจอพวกเรา3ช่องทางนี้
สามช่องทางนี้เป็นของอาจารย์ต่ายทั้งหมดนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะ ก็พอเจอปุ๊บสังเกตไปที่ติดตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าคำว่าติดตามแล้วมีกระดิ่ง กดกระดิ่งที่มี2ขีดเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เจอแล้วกด เจอแล้วกดประมาณนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดอยู่แล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่กด คือช่องนี้อาจจะกด ช่องนั้นอาจจะไม่ได้กด อะไรเงี้ย ให้กดไว้เผื่อมีอะไรเด้งขึ้นมาคุณจะได้เจอพวกเราเนาะ
แต่ FC หลายคนกดไม่ค่อยเป็นนะคะ
<laughs> ค่ะ ก็เข้าใจเนาะ
รบกวนช่วยหน่อยละกันนะคะ
นะคะ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจก็ลอง3ลูกละ แต่ว่าเดี๋ยวภายภาคหน้าเราจะมีตัวอย่างให้เห็นนะคะ
ค่ะ
ขึ้นหน้าจออยู่ว่ากดยังไงยังไงเนาะ เพราะหลายท่านบอกกดไม่เป็นก็เข้าใจอยู่
ยังไงโทรเข้ามาถามอาจารย์ทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะคะ
โทรเข้ามาถามได้ ได้ ค่ะ นะ ประมาณนี้
ค่ะ เพราะหลายคนกดกันไม่เป็นเยอะเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ใครเราคนสนิทเองนี่แหละ
<laughs> เนาะ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของเลขมงคล
ค่ะ
นะคะ ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ตรงเนี้ยทุกวันเนี้ยเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดี และควรแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรลองดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ทิพย์จะเอา
อ่ะ
นำเลขของ แฟนคลับ ที่ได้เปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์ไปแล้วเกือบ2ปีนะคะ1469623นะคะ
อือฮึ
ซึ่ง น้องคนนี้ น่ารักมากเลยบอกว่าเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์ไปแล้วเนี่ย มีโชคมีลาภ
ค่ะ
ถูกหวยทุกงวดเลย
โอ้โห อะไรจะประมาณนั้น
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มากนะคะแต่ว่าพอให้แม่ได้ซื้อกับข้าวได้ทุกวัน
ค่ะ <laughs> พอกระชุ่มกระชวย
ค่ะแล้วก็คือเรื่องงานก็จากงานที่รู้สึกว่าเครียดก็ได้เปลี่ยนงานใหม่ดีมากเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยจะเปลี่ยนเบอร์ให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
เบอร์ที่2เนี่ยคือเบอร์คุณแม่
ค่ะ
5420598นะคะ คุณแม่ใช้เบอร์นี้เนี่ยสุขภาพไม่ดีการเงินรั่วไหลนะคะ เงินทองที่ได้มาเนี่ยก็ถูกโกงนะคะ
ค่ะ
หาได้ตั้งเยอะนะคะหาเงินได้เป็นแสนเลยแต่ถูกโกงหมดเลยค่ะคุณแม่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นี่คุณแม่ก็เห็นว่าเอ๊ะลูกสาวทำไมโชคดีนะคะดีขึ้น
อืม
รู้สึกว่าได้แบบพอเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์มารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นดีขึ้นคุณแม่เลย จะเปลี่ยนตามนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือเบอร์เสียของคุณแม่ก็คือมี20และ05นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับสุขภาพและการเงินเนี่ยนะคะแต่คุณแม่เป็นคนจิตใจดีนะคะ แต่ว่าเงินทองอ่ะอาจารย์ทิพย์ได้ทำนายไปแล้วว่าเงินทองเนี่ยเราได้มาตลอดเลยได้มาไม่ขาดสายนะคะ
ค่ะ
แต่ เก็บไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ
จะมีคนช่วยใช้แล้วแบบก็พูดง่ายๆค่ะก็แบบถูกโกงนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้โกงทางตรงก็โกงทางอ้อมนะคะคือแบบเล่นแชร์แล้วไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับปัญหาการเงินทุกด้านเลยนะคะแล้วก็ปัญหาความรักก็มีบ้างเหมือนกันแต่ว่าคือก็ผู้ใหญ่กันแล้วเขาก็ไม่คิดอะไรมากนะคะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
คุณแม่ได้ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ทิพย์แล้วนะคะก็ขอขอบคุณคุณน้องคนนี้ด้วยนะคะที่ว่า แฟน FC ของอาจารย์ทิพย์นะคะ อยู่ในทีมงานของอาจารย์ต่ายเขาก็นับถือเขาคอยดูเลขของอาจารย์ต่ายตลอดเลยก็ทำให้โชคดีเขาบอกว่าพยายามจะรวมเงินนะเดี๋ยวจะไปรีบไปบอกเขาว่า
ตอนนี้ลด 50% ถึงแค่เดือนพฤษภาคมเท่านั้นค่ะ
มีโปรโมชั่นนะคะ ค่ะโปรโมชั่นอันนี้มันนะไม่ได้หาง่ายๆไม่เคยมีเลย
เนาะ ไม่เคยมีเลยแต่ด้วยการที่ว่าเพราะอาจารย์มองว่า โควิดรายได้ทุกคนไม่มีก็เลยไม่รู้จะช่วยก็ช่วยทางนี้ละกัน 50% ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ ขอวางก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คุณแม่ได้ตัดสินใจเปลี่ยนแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณFC
เนาะ
คนน้องคนนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ว่าติดตามอาจารย์ทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์มาตลอดทุกรายการเลย
ค่ะ ค่ะเนาะ
นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดด้วย
ค่ะเพราะว่าเหตุปัจจัยที่เก็บเงินไม่อยู่เนี่ยเพราะว่าเลข20 20คือจันรูหรือจันเรื่องของการเงินที่รั่วไหลนะคะประมาณนั้นซึ่งเดี๋ยวในวิกต่อไปเนี่ยอาจารย์จะลงเรื่องของบ้านเลขที่เรื่องของตัวเลขให้ชัดขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะประมาณนั้นซึ่งในตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยส่งผลให้ยังไง
ค่ะ
นะ ตกลงเป็นความยินดีค่ะกองฉลากไม่เลื่อนไอ้
เฮ้ย
ยะดีใจ
เย้
yes นี่ดีใจจริงๆไม่เลื่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
โหจะร้องไห้แล้วเนาะ
ค่ะ
เนาะโอเคดีใจดีใจ
อดข้าวไม่เป็นไรค่ะแต่อดเล่นหวยนี่รู้สึก
อย่าอดหวยไม่ได้โหมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็05มี0ปุ๊บมันหมายถึงเรื่องของโรคที่รักษาไม่หายโรคเรื้อรังโรคหาเหตุผลไม่เจออะไรก็ว่าไปนะคะประมาณนั้นโดยเฉพาะเรื่องของความดันหัวใจเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับดวงของคุณแม่น้องคนนี้เนาะ
ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะรู้ว่าดวงการงานเราเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยให้ความสำคัญต่างกันนะต้องพูดอย่างนี้ให้ความสำคัญต่างกัน
ค่ะ
บางคนใช้เลขบาปพระเคราะห์ไม่ได้แต่บางคนใช้เลขบาปพระเคราะห์ได้
อืม ค่ะ
เช่น137ถ้าไปเห็นเนี่ยอาจารย์ทิพย์ต้องบอกโอ้ยเลิกใช้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะมันเป็นเลขแตกหักเลขของขัดแย้งแต่เลขอันเนี้ยสามารถใช้ได้เฉพาะกลุ่มของคนที่เป็นทหารตำรวจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือกลุ่มของพวก อะไรอะพวกที่ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะ
อืม
เนาะพวกตามล่าหนี้อะไรพวกนี้นะ
เออ
ประมาณนี้นะคะซึ่งในแต่ละเลขจะดีไม่ดีอย่างไรเราก็ต้องมาให้ผู้กูรูนะคะมาปรึกษากูรูว่า
ค่ะ
ควรใช้เบอร์นี้ดีไม่ดีนะคะดีและดีอย่างไรเลขมังกรเลขหงส์เลขเสือขาวก็ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ มังกรขาว
มังกรขาวผู้ผิด
<laughs> มีมังกรขาวกับมังกรเล่ห์เหลี่ยม
นะคะจะใช้ได้ไหม
ค่ะ
บางคนใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าใครเป็นหนี้ก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เนอะและมังกรตัวหน้ามังกรตัวหลังหมายความว่ายังไงอยากรู้
ค่ะ
ว่าตัวเองจะใช้เบอร์นี้ได้หรือไม่ได้ก็ปรึกษาที่อาจารย์ทิพย์ที่หมายเลข
ค่ะ 099 665 6426 นะคะ
ค่ะ
ID Line ค่ะ ทิป789789 ค่ะ
ค่ะนะอยากรู้ว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่ส่งผลบางคนเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนชีวิตทันทีเลยค่ะนะคะประมาณนั้นแล้วก็ทำให้วิถีของชีวิตเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันดังนั้นเบอร์โทรศัพท์มันมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายกับพวกเรามากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ลองดูไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนแล้วค่ะว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าฟังในสิ่งที่ได้ยินให้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วจึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นใช่หรือไม่ใช่ตามนั้นเลยนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะมีโชคลาภนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรืออยากจะให้อาจารย์เช็คดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ต่ายหรืออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะก็สามารถติดต่อมาที่ตามหมายเลขเลยนะคะเพียงแค่คุณบูชาถ้าจะเข้า VIP
ค่ะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษเลยก็
แค่เดือนเดียวเท่านั้น
เดือนเดียวถึงเดือนสิ้นเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
จบแล้วจบเลยนะคะ
ค่ะ
บูชา1เส้นก็จะได้ หวยรัฐบาลนะคะ2งวดนะคะแต่ถ้าคุณเลือกหวยฮานอยคุณก็จะได้4งวดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะคะหรือถ้าเป็น3เส้นก็จะได้สูตร1หมายถึงเลข3ตัวบนนะคะซึ่งกล้าพูดว่าเข้าทุกงวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่นับเบิ้ลหามสูตร1นะคะไม่นับเบิ้ลหามแต่ถ้าสูตร2สูตร 2นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สนใจไม่หวั่นไม่หวั่นมามากก็หมายความว่าคุณจะเบิ้ลจะหามจะบีบจะรัดเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเบิ้ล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 ก็เข้าหมดทุกงวดค่ะยืนยันนะคะไม่เข้ามาด่าได้เลยยืนยันค่ะ3ตัวบนนะคะเพียงแค่บูชา3อย่างเท่านั้นเองเนาะก็อาจจะเป็นหยกขาวหยกเขียวหรืออาจจะเป็น
ค่ะ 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 โอ้ยซึ่งราคานี่ไม่มีนะเนี่ยอาจารย์เพราะว่าขาดทุน
ไม่มีค่ะแค่ช่วงนี้ขาดทุ
เยอะเลย
นแต่ก็ช่วยกันนะหรืออาจจะเป็นนี่ค่ะหยกน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะหยกน้ำผึ้งเต่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ นะคะ หรือจะเป็นสร้อยคอหยกขาวสร้อยคอหยกเขียวแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ประมาณนั้น หรือจะเป็นนี่ค่ะ ลูกประคำนะคะ
ไว้สวดมนต์
ไว้สวดมนต์นับลูกประคำสวดมนต์เอาเนาะประมาณนี้
ค่ะ
สนใจก็กิ้งกังกันกาวเข้ามา
ไอ้ที่ใส่อยู่นี่คือหยกขาวใช่ไหมคะ
อันนี้หยกขาวค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหินถูกหวย แต่ตรงนี้เป็นหินยกฐานะ ตะกรุดยกฐานะ
อืม
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีเนาะ
ที่อาจารย์ที่ใส่อยู่ก็
อันนี้ก็หินถูกหวยเหมือนกัน
หินถูกหวย
นะคะ ก็สามารถติดต่อที่หมายเลขอันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
090 928 2626 และ ID Line 635915 พบกับพวกเรานะคะ ข้องใจสงสัย
ค่ะ
ติดต่อโทรหาไม่ติด add ไลน์เข้ามาค่ะ พิมพ์คำว่า
ค่ะ
635915 และพิมพ์คำว่าขอดูรูปหรือมีอะไรถ้าเกิดโทรไม่ติดก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือพยายามโทรเข้ามาก็ได้นะคะ แนะนำถ้าเกิดจะบูชาหินก็เข้ามาในส่วนของ ID Line และพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ แล้วก็เจอพวกเราแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นะ ประมาณนี้ อาจารย์ที่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าบางคนได้เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเนี่ยต้อง
ค่ะ
action ในอาชีพของตัวเองด้วย
ใช่
ว่าบางคนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเบอร์เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรมันก็ไม่เกิดผลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเหมือนกับ
ค่ะ
นิทานอยู่ปรัมปราอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ว่าเศรษฐีมีคนทายว่าเศรษฐีอ่ะจะเป็นผู้มีบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาจะตายก็ตายอยู่ร่มใต้ร่มฉัตร
อืม
ร่มฉัตรก็คือร่มในหลวงนี่แหละเนาะร่มฉัตรนะคะ แล้วด้วยความที่กระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความที่ว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีร่ำรวยมีเงินมีทอง
ค่ะ
ไม่ชีวิตไม่ลำบากเป็นคนมีบุญวาสนาแต่ไม่ทำมาหากินใช้เงินไปวันๆวันหนึ่ง
อืม
ความจนก็เข้ามาหาเพราะใช้อย่างเดียวไม่หาเนาะ
อืม
ก็ ไปนอนตายอยู่ใต้สะพาน เหมือนขอทานอะไปนอนตายอยู่ใต้สะพานแล้วอยู่วันหนึ่ง
อืม
เขาเรียกในอะไรจักรพรรดินะคะ
ค่ะ
ในหลวงเนี่ยเขาท่านเดินเข้ามาถือร่มฉัตรมาด้วยข้ามสะพานมาตายอยู่ในร่มฉัตรจริงๆอะโอเคไหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลกำลังจะบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีวาสนา
อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่าการดูดวงคือการตั้งรับกับปัญหา
ค่ะ
ดวงดีให้ไขว่คว้าดวงไม่ดีก็หาทางตั้งรับกับมันเช่นเรารู้ว่าเราดวงดีเราจะทำไงอะหายใจรดไปวันๆเหรอไม่ใช่เราก็ต้อง
เราต้องกอบโกย
กอบโกยสิโกยเข้ามาโกยโอกาสเพราะโอกาสมันไม่ได้อยู่กับเรานาน
โอกาส ค่ะ
เราก็ต้องกอบโกยโอกาสแต่ถ้าจังหวะดวงเราตกทำไงคะตั้งรับกับมันอาจจะ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์
ทำบุญสะเดาะเคราะห์สวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาให้มากขึ้นทำ
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมเคยอาจจะทำเฉพาะวันพระ
ค่ะ
ก็หันมาทำทุกวันนะคะและ
ค่ะ
หาลู่ทาง เช่นเราอาจจะขายกับข้าวตั้งหน้าร้านขายอาหารกับข้าวเนาะอาหารตามสั่งหรืออะไรก็ว่าไป
อืม
เราก็เปลี่ยนนโยบายมาเป็น Delivery
ค่ะส่งถึงที่
นะคะส่งถึงที่เนาะ
ค่ะ
แล้วยิ่งชั้นบรรยากาศอย่างนี้ต้องดิ้นรนเอาทุกวิถีทางสู้กันไปนะคะ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตและปัญหาตัวเองไปให้ได้นะคะ
ค่ะ
และพบกับความสุขของตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นปัญหาทุกอย่างมันมีให้แก้ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย
ค่ะ
บางท่านโทรมาถึงขั้นจะฆ่าตัวตาย อย่านะคะ
อืม
บาปมากๆ ต้องพูดอย่างนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าวิกฤตของปัญหามันมีไว้ให้แก้นะคะ
ค่ะ
จังหวะถ้าเรารู้ว่าปัญหาลุมเล้าเข้ามา ปัญหาไม่รู้ร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ประดังประเดกันขึ้นมาหนี้สินลูกพ่อแม่ลูกเมียโอ้โหปัญหาอะไรก็ไม่รู้ กำลังจะบอกคุณสิ่งหนึ่งก็คือบุญมันเริ่มหมด ทำไงล่ะบุญเริ่มหมดก็
อ๋อ
พยายามสร้างบุญสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญใส่บาตรว่าไปอู้ไม่มีตังค์จะกินข้าวแม่มีถึงขั้นนี้เลยนะตังค์ไม่มีกินข้าวอ้าว ทำไงอ่ะ คุณก็ข้าวผัดห่อนึง ข้าวผัดห่อนึงน้ำขวดนึงน้ำไอ้10 บาทอ่ะ
ค่ะ
น้ำโพลิสอ่ะ10 บาทกับข้าวผัดห่อนึง40 50 50 บาทใส่บาตรใส่ก็ได้แล้วไง
ใส่บาตรค่ะอธิษฐานก่อนใส่
อธิษฐานแล้วก็ทำบุญ
ค่ะ
ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ หนีวิบากกรรมนะคะหนีวิบากกรรมเพราะมันกำลังบอกว่าวิบากกรรมมาหาคุณแล้วนะคุณหนีวิบากกรรมทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมีทางแก้อย่าคิดสั้นนะคะ
ค่ะ แล้วสวดมนต์ไปเรื่อยสิ่งดีๆก็เข้ามาเอง
โอ้ ใช่ถูกต้องค่ะอย่าคิดสั้นอย่างเดียวนะทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้เนาะพยายามค่อยๆคิดเขาบอกว่าสติมา
ค่ะ ปัญญาเกิด
ปัญญาเกิด
ค่ะ
เมื่อปัญญาเกิดแล้วเดี๋ยวเราก็หาทางออกบางทีพอเราผ่านวิกฤตตรงไปนี้ออกจากจุดนี้ไปได้แล้วเราขวนกลับมาคิดแล้วโอ้โหแค่นี้เองโหจิ๊บจิ๊บ <laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เนาะก็ประมาณแล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็รู้สึก เซ็งมาก เหตุผลของการเซ็งเพราะอยู่เฉยๆเนาะไม่
ไม่
alert เลยนะคะไม่ค่อยได้คุย
ไม่ ในชีวิตไม่เคยได้อยู่บ้านกันอย่างนี้เลย
ไม่เคยได้อยู่บ้านอย่างนี้เลยจริงๆอยู่ตั้งแต่โคโรนายันโควิดนะ
ไม่เคยเลย
<laughs> โดนลูกศิษย์แซวบอกว่าอาจารย์อยู่ตั้งแต่โคโรนายันโควิดเลยไม่ได้ไปไหนก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ
แต่ว่า อาจารย์ต่ายอาจารย์ทิพย์ก็ทำตามพรกฉุกเฉินทุกอย่าง
ค่ะ
เป๊ะเลยนะทำเป๊ะเลย
เนาะ เป๊ะเลย
เอ้ย
อยู่บ้านช่วยชาติก็อยู่
อยู่จริงๆอะ
<laughs> อยู่จนเบื่อเลยเนาะประมาณนั้น
อยู่จนจัดบ้านให้จนจะเสร็จอะ
โอ้ยอันนี้จัดบ้านนี่สร้างห้องเลยสร้างบ้านเลย <laughs> สร้างห้องใหม่เลย เนาะจนเสร็จเรียบร้อยละเนาะประมาณนั้นขยายห้องเรียนใหม่
ค่ะ
นะคะก็ทำหลายๆอย่าง
บ้านกว้างขึ้นเลย
บ้านกว้าง <laughs> เนาะก็แฮปปี้กันดีความสุขกันนะคะสิ่งที่เราทำเพื่อให้คุณมีความสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงไม่มีอะไรอีกไหม
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
No <laughs> โอเค
ค่ะ
นะคะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ช่วยคุณได้นะคะ
ค่ะ
ไม่เชื่อลองปรึกษาอาจารย์ทิพย์ดู เอาเบอร์เก่ามาให้แกทายดูว่าเบอร์เนี้ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะมีโชคมีลาภสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย